สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ คนอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ครับ พี่อยู่นี่ใช่ไหม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะครับ
เปิดให้เจอประชาชนหน่อยนะ เปิดให้เจอประชาชนหน่อย
ทำไมถึงลงมาเลือกลงมา
อ้าวก็เขามาหาเราเราก็ต้องมาหาเขาไงครับ
แม้ฝนตกอย่างนี้ก็ลงมา
โอ้เนี่ยหน้าที่แรกคือให้ประชาชนตากฝนนี่ก็แย่มาก
เปิดให้เจอประชาชนหน่อยนะครับเปิดหน่อยนะเปิดหน่อยนะเปิดหน่อยนะ
เปิดป้ายเลยครับ
นายกนายกนายก
ลง
นายกนายก
อยากจะร้องไงสู้ๆนะครับ
ฟ้าใหม่แล้วฟ้าใหม่แล้วสู้ๆนะครับนายก
ขอบคุณมากพี่ ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณทุกคนมากตอนนี้นะพี่นะ สถานการณ์เข้ามาเนี่ยฝ่ายประชาธิปไตยได้ประธานสภาของเราแล้ว
ใช่ครับ
ได้รองประธานคนที่หนึ่งแล้วได้รองประธานคนที่สองแล้ว
ครับ
งานแรกที่พวกเขาทำก็คือไม่ให้ประชาชนมาตากฝนอย่างนี้ต่อไปแล้ว
ครับ
ดีไหม
โอเคครับ
นายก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 
โอ้โห
นายกที่ต้องเป็น นายกต้องเป็น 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 นายกต้องทิ้ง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  สวัสดีสสร
ดีใจชื่นใจดีใจนะคะ
ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่เป็นไร
ประชาชนอยู่ข้างคุณนะคะให้กำลังใจ ประชาชนอยู่ข้างคุณค่ะ เซ็นไหมเซ็นไหม
นายกต้องเข็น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  เขาเซ็นก่อนเขาเซ็นอยู่
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นประชาชนจะอยู่ข้างคุณพิธานะคะ
เราก็จะอยู่ข้างประชาชนเหมือนกันครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
จะให้เต็มที่แน่นอน
หันหน้าหน่อยนะ เดี๋ยวหันหน้าก่อนตรงนี้
ข้อเรียกร้องที่เราสู้ในการบนถนนนะ
ห้องนี้ไม่เปิดเข้าไม่ได้
เปิดไม่ได้ค่ะ
เข้าไปไม่ได้ นี่
ถ่ายรูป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 
รวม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 
รวม
รวมเข้าไปเลยครับ
รวม
รวมห้องนี้ไม่ให้เปิดเข้าอ่ะ เอางี้เอางี้ ทุกท่านครับขอ รายงานเจ้านายก่อน วันนี้ฝ่ายประชาธิปไตยของเรานะครับตั้งประธานสภาของฝ่ายประชาธิปไตยได้รองคนที่หนึ่งแล้วก็ได้ที่สองนะครับผลการเลือกตั้งออกมาไปได้ด้วยดีแสดงถึงเอกภาพนะครับออกมา312เป๊ะทั้งที่มีคนที่จะต้องเป็น ต้องมีคนเป็นประธานสภาข้างบนนะครับของผมเนี่ยโดนยุติไปหนึ่งคนแล้วก็มีสมาชิกไม่ได้มาอีกหนึ่งคนบัตรเสียอีก2ใบเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆมันมีอีก5เสียงที่มากกว่า312ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเอกภาพที่ดีของพรรคจัดตั้งร่วมรัฐบาลที่เราจะต้องประคับประคองต่อไปได้แล้วในเมื่อเราได้ประธานแล้วนะครับได้รองประธานคนที่หนึ่งก็คือของผมอ๋องปฏิพัฒน์อันแรกที่เขาจะต้องทำ และที่เขาพูดชัดเจน ว่าสภาแห่งนี้ต้องเป็นของประชาชน อันแรกที่เขาต้องทำก็คือครั้งหน้าถ้าเรามาประชาชนต้องไม่ยืนตากฝนแบบนี้ ห้องพวกนี้ท่านต้องเข้าไปนั่งได้นะครับหาพื้นที่ให้เหมือนรัฐสภาสากล ที่มีการต้อนรับประชาชน มันเป็นสถานที่ของผู้แทนราษฎร ราษฎรที่เลือก และงบประมาณที่สร้างก็เป็นภาษีของพวกท่านเพราะฉะนั้นท่านไม่ควรที่จะมายืนตากฝนแบบนี้หรือไม่นั่งอยู่นี้ควรจะต้องเปิดห้องให้ได้อันนี้เนี่ยเป็นภารกิจแรกๆนะครับที่ผมเชื่อว่าประธานรัฐสภา ของฝ่ายประชาธิปไตยและรองทั้งสองคนนะครับ จะบริหารจัดการให้นะครับในการที่จะทำให้ดูแล และในขณะเดียวกันทั้งดูแลความปลอดภัยของระบบรัฐสภา บางทีเนี่ยไม่ให้ประชาชนเข้าแต่เวลาคนอื่นเข้าไอ้ระบบตรวจสอบว่ามีอาวุธมีอะไรไหมเนี่ยเท่าที่ดูมาเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยดีมากกลับกันเนี่ยเราควรที่จะเวลคัมประชาชนแล้วก็รักษาระบบความปลอดภัยข้างในให้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นวาระแรก ๆ ที่อยู่ใน3ปอของเขาอีกหน่อยไม่มี3ปอแบบเดิมเป็น3ปอแบบใหม่ ก็คือประสิทธิภาพของสภานะครับก็คือความโปร่งใสของสภา แล้วก็คำว่าประชาชนที่อยู่ใจกลางสภา ไม่ได้อยู่นอกรั้วสภา ไม่ได้ยืนตากฝนอยู่นอกสภา ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ได้พูดไปเฉยๆเพราะว่าอันนี้คือในระบบประชาธิปไตยแบบนี้รัฐสภาแบบนี้มันเป็นพื้นที่ที่มีห้องสมุดให้ประชาชนที่อยู่ใกล้ไม่ได้อยู่ข้างบนขนาดนั้น สามารถที่จะเข้าไปนั่งรออ่านหนังสือกันได้ หรือมีที่ที่รองรับคนที่มาร้องเรียน หรือคนที่จะให้สภาหาทางออกให้
เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย
ก็จะจัดการให้เป็นอย่างนั้นแน่นอน เพราะฉะนั้นทั้งอิสรภาพทั้งความปลอดภัยของสภาก็ควรที่จะยกสูงขึ้นให้เท่าๆกันนะครับ รายงานทุกท่านอย่างนี้ครับ
นายกของประชาชน
ขอบคุณมาก
นายกที่สองเขต นายกที่สองเขต
นายกของประชาชน
นายกที่สองเขตมากครับ
ต้องขออนุญาตก่อนนะเดี๋ยวมีประชุมต่อ
ครับผมครับผม
ขออนุญาตให้คุณพิธาประชุมก่อนนะ
ขออนุญาตไปประชุมสสต่อ
นักข่าวเข้าไม่ถึงครับ เราต้องทำให้นักข่าวเข้าถึงข่าวให้มากที่สุด
นายกเป็นตรงนี้
ไม่เป็นไรครับ
นายกคะ
เอ๊ะแล้วห้องน้ำตรงไหน
ไปสาธารณสุขไปเข้าที่สาธารณสุข
เหม็นมาก
เข้าของกทมฝั่งนู้นค่ะ
ไม่เวลาจะปวดท้องจะเข้าห้องน้ำ
แก้พรบชนกได้นายกหันมาตรงนี้ได้ไหมเนี่ยนายกกำลังเดียวกันกอดไม่ได้นะนายกปีเดียวไก่ลูกปืนนายกนายกนายก
มีสถานที่ที่ดีกว่านี้
นายกเซ็นให้หน่อยค่ะตรงนี้
ขออนุญาตนะครับ
การโหวตครั้งต่อไปกังวลใจอะไรไหมคะ
นายกครับ
สลม
สวัสดีครับปัญหาคือผมจะรู้ยังไงดี
ขอบคุณนะครับ โอเคขออนุญาตนะครับ
ขอกอดให้กำลังใจ
ขอบคุณมากอะไรนะครับ
ขอกอดทีนึงค่ะ
ได้ได้ได้
ฉันนอนไม่หลับเลย
ได้
ฉันเป็นห่วง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมาก
ประชาชนอยู่ภาค
ครับขอบคุณนะครับ
ประชาชน
ขอบคุณนะครับ
โอ้ขอจับมือหน่อยยังไม่ได้กอดเลย